โอเคสนามนี้นะ ขอใช้สมาธิในการเล่นเลยนะตอนนี้บอกเลย วางก่อน เอาละครับ ตรงไป เอ่อจะวาง บริเวณจุดจุดจุกนะ ที่เขาจะจุกได้คือแบบเป็นล่างล่างหลอกออกมา สนามนี้จุกได้แบบสุดๆนี่ตรงนี้เลย เฮ้ย นิวจ๋า โอ้โห ระวังสไว้อันตราย นี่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 วางก่อน ตัวแสบตัวแสบเมื่อกี้ตัวแสบ โอเคเจอเจอ พวกแกก็จะรีบปั่นกันซิฮัลโหล ฉันมาแล้ว มาแล้วนะเว้ย ฉาย สองฉายพลาด ขวาซ้ายวะ ซ้าย โอเควิชัยแกเป็นเหยื่อรายแรกของฉัน โอ้โอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าว โอเคตามถูก แฟรงค์ไปฉาย ย่อส่วนนี่แน่ อ้อมขวาไปนะ โอ้วนกลับมาเหรอ นี่นะ เรียบร้อยได้ยินเสียง จะดูใช่ไหม ได้จะฆ่าเพื่อนแกให้ดูอ้าว อ้า อือ หือจุกจกไส้โอ้โอ้ my god อ้า หือโอ้โหยีหมีปอบ ไปไหนแล้ววะ แกหนีได้เหรอ หนัวเนียจ๋าปั่นชิวนะจ๊ะ เอาละเอาใครดี นัวเนียดีกว่า ทางตันเว้ยนี่นะ วิ่งติดเหรอ เสร็จเสร็จแล้วเสร็จเด้ ประกระดาน โอ้ my god โอเค นี่นะ เราไม่รีบ ปักกระดานก่อน ป้าบป้าบ โอเค จัดการสังหารเธอ เอ้า อื้อหือมาจกให้ดูเห็นเห็น ตับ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 เรียบร้อยไปแล้ว อุ้ยสยอง เอาละเอาละ วางต่อนะ กับดักเรามันพังหมดแล้ว โอเค Mori ไปสอง น่าจะซ่อมเครื่องอยู่นะตอนนี้ โอเค วางตรงนี้ดักไว้นะครับเผื่อเขาจุกบ้านฟ้า ตรงนั้นนะ อืม อยู่แถวนี้เหรอ แม่นึกว่าอยู่ในตู้ ไปไหนก็ไม่รู้ โอเค เจได้ยินเสียงคนถอนเสาเมื่อกี้ นั่นแหละ น่าจะเป็นเสานี้ เอ่อเจว่าจะวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะเผื่อเขามาปั่น นี่แน่ วางเลย โอเค สักหนึ่ง ในนี้มีหนึ่งเครื่อง วางตรงหน้าทางเข้า โอเค แม่เงียบจริงๆเลย แค่เล่นซ่อนแอบเลย โอ้โหมีคนปราณ แกนี่เอง เอาละครับพี่ชัย นี่เนี่ยมันช่วย ฉายไหม laser beam ไปไหนซ้าย นี่นะ แหลมไม่รอดฉันบอกเลย นี่นะ อุ้ย ว้าย หายไปไหนแล้ววะ ฉีกกระดานก่อน โอเคเลี้ยวเข้าบ้านมานี่ เหมือนจะห้องวีแต่ไม่ใช่นะ โอเคเราไปยังเครื่องนั้น โอ้ทางลับอยู่นี่ เห็นครับ ทำเป็นไม่เห็นมันก็ไม่ได้ โอเค วิ่งจากหน้ารอน วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้โหตัวเตี้ยจริงๆ อยู่นี่เว้ยอุ้ย เกือบเกือบเมื่อกี้เกือบสวยนะเกือบสวย บอกเลยบอกเลย โอเคเข้าบ้านจุก สวย นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เลนระยะนี่แน่ จัดการกระซวกไส้ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะอะไรมันบัง โอเค แกจะได้หนีนะเว้ย ไม้ฉัน Mori ซะ ที่รัก หลุมมันอยู่ตรงเนี้ยเหรอ ตัวเอง วางก่อนครับ เดี๋ยวเราสองคนแล้วนะที่รัก ยังไม่ออกมาหาอีกเหรอ ที่รัก มานี่เร็ว นี่เนี่ย จะฟาดแกนะ จุกเหรอ อ้าว เอาเรื่องนะ ดูสเต็ปครับสเต็ปเซอร์ไว เอาแล้ววิ่งไปแล้ว เขาวิ่งไปแล้ว แม่ชุดนี่มันเอาเรื่องนะตรงนี้มีกระดานหนึ่ง ไม่ผลักซะด้วย เล เอาเรื่องเอาเรื่อง เอายี Laser beam <laughs> ไปฉายหมด แบตเตอรี่หมดแล้วหลอน ตกใจอุ้ยโหไม่ตกใจกับเราเลยเลย นี่นะมันมอบ ที่รัก ตรงนี้เหลี่ยมสวยนะที่รักจัดการโอ้ย หือหือจิกอื้อกระซวกไส้ เสร็จแล้วก็เอาไปกิน <laughs> โคตรโหดนะ